แปซิฟิกค่ะ ดิฉันนางสาวอธิพิจิตรพรจีราภักดิ์นายกสมาคมค่ะ และสำคัญที่สุดคือสมาคมของเราเรียกย่อๆว่า APLITA นะคะ นี่เป็นการถ่ายทอดสดทั้งในและต่างประเทศ กับสกู๊ปพิเศษวันนี้นายกมีแขก VIP พิเศษนะคะ ที่ท่านได้กรุณาเข้ามาเยี่ยมสมาคมในวันแรก และวันนี้เป็นวันที่เราได้รับสินค้าในด้านของมูมงคลมาตานะคะสำคัญที่สุดคือวันนี้นะคะ ท่านมาพร้อมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พร้อมความสวยงามนะคะ มากที่สุดนะคะ นายกเองเป็นอะไรที่ประทับใจท่านมาก คุณแม่มูมงคลมาตาท่านคะ สวัสดีค่ะ
สาธุสาธุ
ขออนุญาตนะคะ อยากให้ประชาชนเรานะคะ ได้รู้จักท่านในฐานะเจ้าของแบรนด์มูมงคลมาตา ซึ่งนายกเองนะคะ พอเห็นแบรนด์ของท่านแล้ว ไม่ว่าจะเป็นด้านของมอยเจอไรเซอร์นะคะ ที่ออกสู่ตลาดโลกในวันนี้นะคะ ด้านของ soap นะคะ สบู่ทองคำที่มีความหอมละมุนนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของทองคำด้วยนะคะ ยิ่งใช้ยิ่งหอมแล้วติดตัวทนนานมาก ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่นายกสมาคมอยากจะนำเสนอออกสู่ตลาดโลก ไม่ว่าจะเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่จะสามารถใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะ จะใช้ได้เป็นรูปแบบของ day cream หรือ night cream ก็ตาม นายกเองเนี่ยขออนุญาตนิดนึงนะคะว่าคุณสมบัติพิเศษของ มูมงคลมาตาใน packaging ที่เป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะ สวยมากนะคะ เป็นสีแดงอมดิน Red นะคะ ซึ่งเป็นสีที่นายกชอบมากเป็นสีแดงอมดิน Red ถ้า แบรนด์นี้นะคะ ถ้านายกมีโอกาสนะคะ ได้นำเสนอออกไปสู่ตลาดเมืองอาบูดาบี ที่มีกำหนดการจะเดินทางสู่ตลาดเมืองอาบูดาบีในเร็วๆนี้นะคะ แบรนด์นี้นายกจะนำขึ้นเครื่องไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้นำเสนอให้กับประชาชนชาวเมืองอาบูดาบี ซาอุดิอาระเบีย โอมาน และดูไบนะคะ ได้มีโอกาสได้ยลโฉมในแบรนด์ของมูมงคลมาตาที่มีความ หอม อุ้มผิว ลดริ้วรอย ให้ความสำคัญคือรักษาผิวหน้าต่างๆ โดยเฉพาะผิวหน้าของเราที่เกิดจากแสงแดดนะคะ แสงแดดที่ รับจากแสงนีออนของเราเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นผิวผู้หญิงนะคะที่อายุเกิน 30 ปี กลุ่มนี้จะรับเมลานินเนี่ยเข้าสู่ร่างกายเป็นจำนวนมาก เพราะแสงต่างๆที่อยู่ใกล้ตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นแสงอาทิตย์ แสงจากหลอดไฟนะคะ กลุ่มนี้ เมื่อรับแสงกลุ่มนี้มากๆ มันจะทำให้ใต้ผิวเราเนี่ยเกิดเมลานินขึ้นมาที่ใต้ผิว และก็ผุดขึ้นมาเป็นแบบฝ้า ฝ้าก็จะมี2รูปแบบนะคะ จะมีฝ้าจากแสงต่างๆ จากแสงอาทิตย์ แสงหลอดไฟอะไรก็แล้วแต่ที่ขึ้นมาโดยแสงจากธรรมชาติบ้าง แสงจากแสงนีออนบ้าง แล้วก็ฝ้าอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นฝ้าเลือด เพราะฉะนั้น มอยเจอไรเซอร์ของมูมงคลมาตา packaging ตัวนี้นะคะนายกบอกว่าสวยงามมากตัวนี้นายกบอกก่อนนะคะเอาอยู่ค่ะเนื่องจากว่าสามารถใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนายกอยากจะให้มีโอกาสนะคะให้กับสมาชิกของสมาคม APLITA หากมีการเปิดงานหรือมีการแนะนำสินค้าในรูปแบบของการ Presentation ในรูปแบบ Product ใหม่ๆนะคะนายกก็อยากจะ ยืนยันและก็ยินดีนะคะที่อยากจะส่งเสริมให้กับผู้ประกอบการทั้งในและต่างประเทศประเทศใดนะคะที่ติดตามนายกสมาคมอยู่ในขณะนี้นะคะสนใจอยากจะซื้อสูตรโดยตรงที่อยากจะเอานำไปขายยังนานาประเทศนะคะนายกยินดีนะคะที่จะให้ข้อมูลเป็นเคสกรณีพิเศษเนื่องจากคุณแม่มาตาของเราท่านได้ให้เกียรติกับสมาคม APLITA ของเราเพื่อที่จะมาเยี่ยมสมาคมโลกในวันนี้นะคะอันนี้คือด้านของมอยเจอไรเซอร์นะคะนายกฝากไว้สำหรับตลาดของอาหรับที่เราจะเข้าเยี่ยมอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าที่จะออกสู่ตลาดโลกนะคะและอีกตัวหนึ่งนะคะซึ่งนายกเองก็ต้องขออนุญาตนิดนึงนะคะเนื่องจากว่าความสวยของ soap ที่เป็นสบู่ทองคำนะคะนายกเองเนี่ยนะคะแค่กลิ่นนะคะ หอมมากคือต้องบอกก่อนนะคะหอมแบบ หลับอยู่บนที่นอนก็คือลืมกลิ่นนี้ไม่ได้ นะคะเพราะฉะนั้นคนที่มีโอกาสได้ใช้สบู่ทองคำก้อนนี้นะคะ นอกจากจะหลับฝันดีแล้วผิวยังสวยตามนะคะโดยเฉพาะกลุ่มที่มีกลิ่นตัว กลุ่มที่เป็นผื่นหรือภูมิแพ้สบู่ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่บำบัดและอุ้มผิวรักษาทำให้ผิวเรามีความเนียนละเอียดแล้วก็สำคัญที่สุดคือกลิ่นหอมอ่อนๆติดตัวตลอดทั้งคืนค่ะคุณแม่คะคุณแม่จะมีอะไรเสริมมากกว่านี้ไหมคะสำหรับแบรนด์ของมูมงคลมาตาค่ะกราบเรียนเชิญค่ะแม่คะ
ก็ จริงๆสินค้าของแม่เป็นเจ้าเดียวในประเทศไทยอะเนาะที่คัดสรรมาอย่างดีไม่ว่าจะเป็นในรูปของแพคเกจจิ้ง ในรูปของสารสกัดที่ดีที่สุด เอามาในใส่ในแบรนด์ของเรา
ค่ะ
นะไม่ว่าจะเป็นครีมกับสบู่เนี่ยทุกอย่างต้องดีที่สุด แล้วก็ใช้แล้วเนี่ยคือต้องเห็นผลลัพธ์ที่ดี อืม
เยี่ยมมากค่ะและนี่เป็นสิ่งที่ท่านนำสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาสู่ตลาดโลกในวันนี้นะคะ วันนี้นะคะต้องขอกราบขอบพระคุณคุณแม่มาตามากๆที่ท่านให้กรุณาให้เกียรติกับทางสมาคมของเราและก็เราจะพบกันใหม่ในสกู๊ปพิเศษนะคะรอบหน้า ประเทศใดก็ตามนะคะที่ติดตามชมในสกู๊ปพิเศษในวันนี้นะคะให้อีเมลตรงถึงสมาคมหรือสายตรงถึงนายกอธิพิษกิจพรจีราภักดิ์ได้ที่02 062 785 9236 ค่ะทวนนะคะ062 785 9236 วันนี้ดิฉันและคุณแม่มาตาขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สาธุค่ะ
สาธุสาธุ
มันเสียงมาก